จะพาเดินข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพานเหล็กแล้วก็สะพานแขวนนะครับทอดยาวลงไป กลาง น้ำตกสมพมิตรนะครับหรือว่า ชื่อปัจจุบันที่เปลี่ยนมาใหม่ก็คือน้ำตกหลีผี หรือว่าลีผีในปัจจุบันนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ ถือได้ว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดนะครับกลางมหานาทีสีทันดรนะครับ น้ำที่นี่นะครับจะมีปริมาณมากที่สุด ซึ่งตอนที่ผมถ่ายทำนี้เป็น ช่วงฤดูฝนนะครับ เดิน ผ่าน เส้นทางแล้วก็ผ่านสะพานแขวน มาแล้วนะครับเราก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้จะ เป็นพื้นที่ที่เดินได้รอบนะครับ ทั้ง4ทิศเลย นะครับแล้วก็เป็นบริเวณที่ รองรับ ผู้คนได้ นะครับจำนวนมากเลยอยู่ที่นี่ อีกไกลนั้นนะครับที่เห็นภูเขาอยู่นั้นก็คือ ฝั่งกัมพูชาแล้วนะครับ คือน้ำตก ที่ สมมิตรที่ว่าหลีผีนี่ครับจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำตกคอนพะเพ็ง นะครับอยู่ฝั่งแผ่นดินใหญ่ลาวนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น้ำแรงสุดในจุดหนึ่งครับที่ ตรงบริเวณน้ำตกสมพมิตรหรือว่าหลีผีนะครับ เราเดินดูได้อย่างเดียวนะครับก็ ไม่ต้องลงไปเล่นนะครับเดินดูได้อย่างเดียวก็พอ นะครับเพราะว่าเดินดูอย่างเดียวก็เสียวแล้วนะครับ ดูนะครับน้ำไหลแรงมาก3 กิโลนะครับจาก ฝั่งเกาะคอนใต้นะครับ จนมาถึงฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับ3 กิโลเมตรเลยนะครับ เป็นความใหญ่ยิ่งใหญ่ของน้ำตก สมพมิตรหรือว่าหลีผี หรือว่าลี้ผีในตามตำนานนะครับ